สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 28 มกราคม 2564 ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ชั้น 2 ตำบลตะกุด อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 21 แห่ง บริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาทุกแห่ง แบ่งเป็น 4 สหวิทยาเขต ประกอบด้วย 1. สหวิทยาเขตพระพุทธบาทเมืองสระบุรี 2. สหวิทยาเขตเบญจมิตร 3. สหวิทยาเขตปัญจภาคี 4. สหวิทยาเขตบูรพา จำนวนบุคลากร ผู้อำนวยการสถานศึกษา 21 คน ครู 1,240 คน นักเรียน 25,656 คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 19 คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี คนปัจจุบัน ดร.มลิวรรณ มาเหงา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ดร.วีรศักดิ์ พลมณี และดร.บัญชาปลื้มอารมณ์ การบริหารภายในสำนักงานแบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ประกอบด้วย 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 3. กลุ่มนโยบายและแผน 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล 5. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 6. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 7. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 8. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 9. กลุ่มกฎหมายและคดี 10. หน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีกำหนดทิศทางการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาชาติ และพัฒนาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นเชิงนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นสำคัญ จึงกำหนดวิสัยทัศน์ จุดเน้นการบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีดังนี้ วิสัยทัศน์ องค์กรมาตรฐานบริการด้วยคุณธรรม ค่านิยมองค์กร บริหารจัดการทันสมัย ใส่ใจบริการ ประสานความร่วมมือ จุดเน้น 1. ยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพทุกมิติ 2. ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถบริหารและจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ 3. บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาได้ดี มีมาตรฐานก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการด้วยคุณธรรม Moral Model เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์องค์กร และเป็นการตอบสนองนโยบายของชาติ กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาของดร.มาริวรรณ มาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีความมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้บริหารมีคุณธรรม ครูมีนวัตกรรม และนักเรียนมีคุณภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ ทุกคนมีวิถีพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียน มีมาตรฐานภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการด้วยคุณธรรม ตาม Moral Model ดังนี้ M Management การบริหารจัดการทันสมัยภายใต้การเปลี่ยนแปลงของนโยบายและของโลก O Organization การวิเคราะห์บริบทและการจัดองค์กรมีประสิทธิภาพ R Relationship การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกคน A Assessment การประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานการจัดการศึกษาทุกระดับ L Learner ผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ประชาชน ผู้บริหาร ครู นักเรียน บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้เรียนรู้ จากการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ผ่านมาทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีผลการปฏิบัติงาน ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์พอสังเขปดังนี้ ด้านนักเรียน ด้านครู ด้านสถานศึกษา ด้านผู้บริหาร
จากการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพที่ผ่านมาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีนั้น เนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เรามีรูปแบบการบริหารงานด้วยรูปแบบคุณธรรม Moral Model ซึ่งเราเชื่อมั่นว่ารูปแบบนี้ทำให้สถานศึกษาของเราเป็นสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน ผู้บริหารที่มีคุณธรรม ครูมีนวัตกรรม นักเรียนมีคุณภาพได้อย่างแน่นอน สมกับเป็นองค์กรมาตรฐานผู้บริหารคุณธรรมอย่างแท้จริงค่ะ